ถ้าอยากได้กระบะ 4 ประตู ตัวเดียวจบ ครบทุกการใช้งาน แนะนำคันนี้เลยค่ะ Isuzu 4 ประตู V-Cross 3.0 Ddi M ปี 2023 คันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 20,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะลูกค้า ได้ดีไซน์สวยหรูแบบนี้เลยนะคะ รูปโฉมของเขาทันสมัยมากๆค่ะ ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยม ระบบเบรก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และคันนี้นะคะ บอกเลยว่าช่วงล่างดีมากๆ มีระบบการสั่นสะเทือน ระบบการขับขี่ที่นุ่มนวล เน้นความเงียบ ขับในทางเรียบโอเคมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากช่วงล่างจะดีแล้วนะคะ คันนี้เป็น 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะลูกค้า ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยสะดวกสบายมากๆ ตอบโจทย์มากๆในการใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคัน แล้วก็ภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น 4 ประตูออโต้ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีดำภายในสะอาดมากๆ ออปชั่นฟังก์ชันที่ให้มาใช้งานได้ปกตินะคะ หน้าจอทัชสกรีน รองรับทุกระบบแล้ว Apple CarPlay Android Auto ไร้สายใช้ได้เลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะลูกค้า คันนี้แม็กไลเนอร์ไม่ช้ำเลยนะคะ ผ่านการบรรทุกมาน้อยมากๆเลยค่ะคันนี้ สภาพโดยรวมเกือบ 100% เลยนะคะลูกค้า มาฟังราคากันบ้าง ราคาออกห้างนะคะอยู่ที่ 1,200,000 กว่าบาท วันนี้มาเป็นรถมือ2 มาจอดที่บอยรถบ้านแล้วนะคะ ราคาหายไปเลยเกือบ 200,000 กว่าบาท ตั้งขายอยู่ที่ 969,000 บาท ลูกค้าได้ V-Cross ขับเคลื่อน 4 ล้อ ปี 2023 เลขไมล์ 20,000 กว่าโล คันนี้วารันตีศูนย์ยังคงอยู่นะคะลูกค้า ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์บริการอีซูซุต่อได้เลยทั่วประเทศสนใจอยากได้รถสวยๆ สภาพดีๆ ใช้งานกันได้ยาวๆ สักคันหนึ่ง นึกถึงบอยรถบ้าน นึกถึงเซลแนน สนใจทักมาเบอร์ด้านล่างเลยค่ะ